สวัสดีค่ะ วันนี้พาเข้ามาในสวนมาขุด ข่ากันนะคะ นี่ค่ะ มีข่าอ่อน ข่าอ่อนนี่ ดูยังไงถึงว่าที่เราจะรู้เนาะว่าถ้ามันแก่เกินไปเรา จะไม่เอามัน นี่ค่ะ ถ้ามันเกิน3ใบอย่างนี้นะคะ อันนี้มี2ใบเนาะ ยังอ่อนอยู่นะคะ แล้ว ช่วงโคนเนี่ยยังแดงอยู่ เนี่ย ช่วงโคนยังแดงอยู่ถือว่ายังเป็นข่าอ่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ตะวันพามาขุดข่าอ่อนกัน นี่ค่ะ มัน โดนฝนเนาะ มันก็แตกขึ้นมา เราปลูกทิ้งๆไว้เนาะพืชพวกนี้ถ้าเป็นข่าแก่ก็ขายได้นะคะ ถ้าเราไม่ขายข่าอ่อนเราก็ขายข่าแก่ไปเนี่ยกำลังแตก เราปลูกเราก็ใส่ขี้แกบใส่ ปุ๋ยไปนะคะ แล้วเราปลูกเราอย่าไปปลูกลึกนะคะ นี่ เราก็ใช้มีดนะ ใช้มีดหรือเสียมก็ได้ค่ะ หรือเสียมนำไปก่อนก็ได้แล้วเราก็ใช้มีด วันนี้มาคุย ข่าอ่อนกันดีกว่า พืชพวกนี้เราปลูกทิ้งไว้เนาะ แค่วันสองวันเราจะได้ผลเลย แล้วก็ปลูกทิ้งไว้ มันก็เดี๋ยวมันก็มีผลผลิตให้เรา เพื่อนๆ ที่อะไรที่เราปลูกผสมผสาน กันไปได้เราก็ปลูกไป ตรงนี้มันเป็น ป่ากล้วยนะคะ นี่ ป่ากล้วยที่แม่ตะวัน ปลูกกล้วยไว้ แล้วก็เอาขามาใส่ เนี่ย อันนี้ที่ขุดมา ละ นี่ เห็นไหมคะเนี่ยหน่อมันใหญ่นะ หน่อแดงเลย หัวแดง นะคะ เดี๋ยวเราจะไป ทำที่บ้านนะคะ เดี๋ยวแม่ตะวันจะบอกนะทำไงให้หัวมันขาว มันถึงจะได้สวยเนาะเวลาเราขาย คนกินเขาเห็นแล้วเขาก็อยาก ซื้อไปกินเนี่ย แล้วมาขุดข่ากันก่อน ค่ะใช้มีดเนาไปแล้วเราก็ใช้มีดกดลงไปนะ ปลูกทิ้งไว้เนาะมันชอบแกบชอบดินร่วนๆนะคะ ถ้าเราไม่มีขี้แกบเราก็หาพืชอย่างอื่นใส่ที่มันทดแทนกันได้ที่ทำให้ดินมันร่วนหรือเราไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่หรอก แต่เราจะไปฝังมันลึกนะคะ เดี๋ยวมันจะ ลำบากตอนที่เราจะเอามันลึกไปมันก็ไม่ดีหรอก ตอนนี้ฝนตกดินมันนิ่ม เนี่ยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ขายดีนะคะข่าเนี่ยปลูกกันไว้เลย นี่ค่ะแล้วปลูกผสมผสานด้วยพืชอย่างอื่นเนาะมันชอบน้ำนะคะ ชอบน้ำแล้วก็ชอบ อะไรที่ดินมันร่วนๆนะคะ ต้นนี้ ยังไม่เกิน3ใบ มันมีใบเล็กๆอยู่ ถือว่าใช้ได้ นี่ค่ะหัวก็ยังแดงอยู่ เดี๋ยวเรามีด กรีดลงไป ตอนนี้ข่าตะไคร้ขายดี โควิดใครที่ปลูกไว้ขายดีมากเลยค่ะ เนี่ย ดูหัวมันสิ หัวใหญ่เลยดินมันฟูไงตรงเนี้ย ดีแม่ตะวันก็เอาขี้ไก่ขี้แกะมาใส่เราไม่มีเราก็ใส่ ขี้งัวขี้ควายใช้ได้หมดแล้วค่ะ หรือไม่มี ปุ๋ยพวกนี้เราก็ เอาใบไม้ใบหญ้าใส่ให้มันเราหาสิ่งที่เรา หาได้รอบตัวเราค่ะ นี่เห็นปะคะ แตก เต็มเลย ค่ะมันชอบดินซุยๆฟูๆค่ะ ยิ่งแตกกอดี เอามีดกรีดลงไป นี่ ได้แล้วค่ะนี่เห็นไหม หัวใหญ่เนาะเอาไปต้มค่ะ ต้มไก่ต้ม หมูต้มอะไรก็ได้เนาะ นี่ ต้นหนึ่ง วันนี้พาขุดข่านะคะ วันแม่ตะวันไม่มีอะไรหรอกก็อยู่ในสวนนะคะ มาขุดข่ากัน ชีวิตเกษตร ต้นนี้แน่นหน่อย นี่โคนมันแดงๆไม่เกิน3ใบนะคะถือว่าข่าอ่อน เอาอันนี้ เดี๋ยวเราไปแต่งเนาะ อันนี้มัน เดี๋ยวเราเอาไว้ ต้มยำดีกว่าอันนี้ มันจะเอาไว้ใส่ เครื่องต้มยำหัวนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็คุ้ยดินมันเข้าไปพอกอนี้เสร็จแล้วเราก็คุ้ยดินมันเข้าไปเดี๋ยว แม่ตะวันจะเอาขี้แกบมาใส่มัน ขี้แกบ แกบขี้ไก่อะไรเนี่ยค่ะเรามาใส่มันก็จะได้ออกให้เราอีกเราคุยดินเข้าไป ไปค่ะเดี๋ยวเราไปทำข่ากันที่บ้าน นี่ค่ะเพื่อนๆ ข่าแม่ตะวัน เรียบร้อยละ เดี๋ยวเราไป ล้าง ปอกกันดีกว่าค่ะ เนี่ยค่ะเราปลูกไว้กับป่ากล้วย ปลูกไว้หลายๆอย่างเนาะ แล้วก็ออกผลผลิตให้เรา เป็นป่ากล้วย เดี๋ยวจะต้องเข้ามาแต่งกล้วยในสวนแล้วค่ะตรงนี้เป็นมะขาม ฝักยักษ์จะต้องเข้ามาแต่งละ หญ้าเยอะต้องออกให้หมดเลย นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาปอกข่า ปอกตรงหัวมันให้หนวดมันออกเนาะแล้วเราก็ตักน้ำมานะคะแล้วเราก็มาใส่น้ำส้มสายชูหน่อย กะประมาณนะใส่ไปเดี๋ยวเราตัดหนวดแล้วเราก็แช่ไว้ นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ตัดหนวดมัน รับมีดให้คมเลยเนาะ เนี่ยเราเอาหนวดมันออก อันนี้เราจะขายแบบ ขายอย่างต้นมันดีกว่า เราไม่ปอกเปลือกเดี๋ยวเอาไว้ วันไหนถ้าปอกขายปอกเปลือกแล้ว แม่ตะวันจะทำคลิปให้ดูเนาะ เนี่ย แล้วก็ปอกเอาหนวดมันออก นะ แล้วก็แช่ไปในน้ำสักพักหนึ่ง เรายังไม่ได้รีบไปขายแล้วก็แช่เป็นชั่วโมงก็ได้ค่ะ ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ได้ถ้าเราไม่รีบ เห็นไหม เดี๋ยวเราก็แช่ไว้ถ้าเราทำเย็นนี้พรุ่งนี้เราไปขายเราแช่น้ำสำส้มไว้มันก็ขาวอย่างเงี้ยค่ะขาว สวยเลย เวลาคน แม่ค้าเขาไปขายเนาะคนกินก็เห็นเขาก็ อยากกินนะ ข่าอ่อนเนาะอร่อย ต้มจิ้มป่นก็ได้ ไปทำอะไรนะต้มยำไก่เหรอ ต้มยำ ไก่ พันธุ์นี้พันธุ์ใหญ่เลยพันธุ์หัวใหญ่เลยค่ะเนี่ย แม่ตะวันจะไปขยายอีกปลูกไว้เยอะๆนะคะมันจะได้เป็นรายได้เสริมอีกอย่างปลูกทิ้งๆไว้ ของพวกนี้มันไม่ได้ว่าได้ วันนี้พรุ่งนี้หรอก มันปลูกทิ้งไว้ลืมๆเดี๋ยวมันก็มีให้เรา กินให้เราขาย เป็นรายได้เสริม เราปลูกทิ้งไว้กับสวนกล้วยสวนอะไรก็ได้ค่ะ เนี่ย แล้วแต่งหัวให้มัน สวยหน่อยนึง เวลาคนที่เขา เอาไปขายเขาก็ขายง่ายเนาะของเรามันสวย เนี่ยค่ะ ตอนนี้ข่าขายดีด้วยนะ เขาไป ต้มไอ้โควิดกันนะคะข่าตะไคร้ถ้าใครมีตอนนี้ขายดีมากเลย น้องชายลงเวลานี้ตัดวัน รถพ่วงค่ะเต็มรถพ่วงเลย ตะไคร้ สั่งเต็มรถพ่วงเลย ใครที่เข้ามาชมขอขอบคุณมากนะคะ ภาพสั่นหน่อยขออภัยด้วยเนาะ นี่ แต่งให้สวยๆนะมันก็แช่น้ำส้มสายชูไว้แล้วเดี๋ยวเราก็กำเนาะแล้วแต่ เขาจะให้กำกี่ต้นน่ะ 5-6 ต้นถ้าแม่แล้วแต่แม่ค้าก็ให้กำเท่าไหร่เนาะแล้วก็ดูปริมาณอันนี้ก็5-6 ต้นก็กำนะคะ กำแล้วเดี๋ยว เขาก็หาให้เรา ที่เจ็ดต้นก็ให้เรา10 บาทเงี้ยค่ะ แต่นะคะแล้วแต่บางเจ้าก็ให้เราปอกบางเจ้าก็ให้เรากำไปเลย นี่เดี๋ยว นี่ค่ะ อันนี้กี่ต้นละ3 4 5 7 ต้น กำแล้วเดี๋ยวเราก็ตัดยอดหน่อยนะคะตัดยอดมันออกหน่อยนะเพื่อนๆใครที่เข้ามาชมขอขอบคุณมากนะคะเนี่ยเราก็แช่ไว้ได้กับน้ำส้ม สายชูเนาะแล้วเดี๋ยวมันก็ขาว ไว้ข้าวเราขายพรุ่งนี้มันก็ขาวอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ